สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วจ้า วันนี้แม่คนมือบอนมีไม้สวยๆมาจัดจำหน่ายอีกแล้วนะจ๊ะ แต่เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดเนาะ วันนี้เป็นไม้มีชื่อจ้ะ มีทั้งไม้เก่าไม้ใหม่ ไม้ rare item เลยจ้ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มไลน์จากเบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะ ใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ ช่องทางเดียวกับบอนสีเลยจ้ะ ค่าจัดส่งบอนสีเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ถ้าแบบเหมาก็ 80 บาทนะจ๊ะ ถ้าแบบโอนก็ 60 บาท แบบเหมาเหมาเลยนะจ๊ะ จะสั่งกี่ต้นก็ได้จ้ะ ก่อนจะเจอกับบอนสี ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจ้ะ เรามาเจอกับบอนสีสวยๆต้นที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ ต้นที่หนึ่งจ้า เปิดหน้ามาก็เจอกับเจ้าลิงน้อยเลยเนาะ กัดสีแล้วจ้า กัดสีขาวๆสวยๆแล้วเนาะ ใบนี้ยังไม่กัดสี ก็เลยยังไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายจ้ะ เขามีชื่อว่าหนุมานหักด่านนะจ๊ะ สีสวยๆอย่างนี้เลยหวานๆ ใครดูใบเขาจะใหญ่มากเลยเนาะ ตระกูลหนุมานจ้า ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ ในราคา 70 บาทจ้า ต้นที่สองอยู่กับเพชรแสงระวีนะจ๊ะ เม็ดสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ใบใหญ่ๆ เม็ดสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เม็ดแดงฝังอยู่เลยเนาะ เพชรแสงระวีจ้ะ 70 บาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สองจ้า ต้นที่สามพรหมฤาษีนะจ๊ะ พรหมฤาษี EP ที่แล้วแม่คนมือบอนเอาออกมาขายไม่พอเนาะ เดี๋ยวนี้เอาออกมาอีกสองสามต้นจ้ะ อันนี้จะเป็นใบแฝดเนาะ ใบแฝดก้านแฝดจ้ะ นี่แฝดออกกันมา แม่คนมือบอนก็ยังว่าภาษาต้นไม้ก็ยังมีแฝดเนาะ ภาษาอะไรก็คนเนาะ พรหมฤาษีนะจ๊ะ 70 บาทจ้า พรหมฤาษีต้นที่สี่นะจ๊ะ กระถางที่สี่จ้า นี่พรหมฤาษีปลายๆแดงๆอย่างนี้เลยเนาะ เม็ดกัดสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ 70 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ พรหมฤาษีจ้ะ กระถางที่สี่นะจ๊ะ กระถางที่5จ้ะกระถางที่5เท้ารำไพนะจ๊ะดูความป้ายของเขาเนาะป้ายแดงๆอย่างนี้เลยจ้ะ70 บาทเท่านั้นเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยนี่สวยๆเลยจ้ะ เขาเพิ่งแทงหลอดออกมาใหม่เนาะเพิ่งกลางสุดเนาะเพิ่งกลางสุด70 บาทเท่านั้นนะจ๊ะเท้ารำไพจ้า กระถางที่6จ้าเท้ายังอยู่กับเท้ารำไพอยู่เนาะไปป้ายแดงๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ คู่เหมือนกับพรหมฤาษีเนาะแต่เขาจะแตกต่างกันอยู่ที่เม็ดนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้ก้านเหมือนจ้ะป้ายเหมือนกันจะไม่เหมือนอยู่ที่เม็ดนะจ๊ะ เท้ารำไพจ้ะกระถางที่6จะ70 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่8จ้า เห็นหน้าก็คงจะรู้กันเนาะว่าเขาชื่ออะไรนะจ๊ะทศกัณฐ์จ้ะทศกัณฐ์สีเริ่มมาแล้วเนาะสีเริ่มมาแล้วจ้ะเริ่มกัดสีแล้ว มี3ต้นนะจ๊ะ1 2 3 3 4ต้นจ้ะในกระถางนี้มี4ต้นนะจ๊ะเอาไปตั้งฟอร์มกอได้เลยจ้ะในราคา100 บาทนะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่9นะจ๊ะโอ้โหสวยไปไหนต้นนี้ ให้ดูเลยจ้ะว่าความสวยของเขาเนาะนี่นาทองมาแล้วจ้ะ ศิราหุ้มทองแผงเนาะ แผงได้สวยมากเลยจ้ะศิราหุ้มทองจ้ะ ในราคา100 บาทเท่านั้นเนาะ100 บาทเท่านั้นจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยสีสันมากมายก่ายกองเลยจ้ะดูเลยนะจ๊ะ กระถางที่9นะจ๊ะ กระถางที่10อยู่กับศิราหุ้มทองอยู่เนาะ ศิราหุ้มทองอยู่จ้ะในราคา100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ100 บาทจ้ะศิลาหุ้มทองแผงนะจ๊ะอันนี้เขาแผงผ่าแผงออกมาเนาะแผงได้สวยอย่างเงี้ยเลยจ้ะ100 บาทเท่านั้นเนาะต้นใหญ่ๆก้านแข็งๆเลยจ้ะกระถางที่10นะจ๊ะ กระถางที่11จ้ะนี่กศิราหุ้มทองแผงอีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะ โอ้โห ตากล้องบอกให้ยุ่มหากันหน่อยให้ยุ่มหากันหน่อยนี่ดูความสวยของเขาเนาะเดี๋ยวแม่คนมือบอนจะให้ดูหลอดใหม่เนาะที่กำลังจะกางออกมา สวยขนาดนี้เลยจ้ะสีทองมาอย่างนี้เลยเนาะให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่11นะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่12ศิราหุ้มทองแผลงอีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะนี่สีทองมาแล้วนะจ๊ะนี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะไม่มามาจ้ะ100 บาทเท่านั้นเนาะ สวยๆเลยจ้า กระถางที่13จะโอ้โหจะใหญ่ไปไหนพ่อคุณแม่คุณเอ้ยนี่ดู ต้นดูก้านเนาะก้านเท่านิ้วก้อยแม่คนมือบอนตะมั้ง แล้วดูความด่างของเขานะจ๊ะความด่างจ้ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างเนาะด่างแน่นอนจ้ะศิราหุ้มทองแผลงนะจ๊ะกระถางที่13นะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่14นี่ศิราหุ้มทองแผลงจ้ะ ให้ดูเลยนี่ ยุ่มเขาหากันจะสวยอย่างนี้เลยเนาะจะสวยอย่างนี้เลยจ้ะ สวยมากเลยแล้วจะให้ดูหลอดใหม่ที่กำลังจะกลางนะจ๊ะ ทองจ้ะทองเหลืองอารามเลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะศิราหุ้มทองแผลงนะจ๊ะ กระถางที่14นะจ๊ะ กระถางที่15นั่นดูความด่างความป้ายของเขาเนาะ ว่าสวยขนาดไหน100 บาทคุ้มเกินคุ้มจ้ะสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้ใหญ่จริงๆแล้วก้านนี่แข็งแรงจริงๆจ้ะ กระถางที่15นะจ๊ะ กระถางที่16จ้ายังอยู่กับศิราหุ้มทองแผลงอยู่เนาะ สวยๆอย่างนี้เลยดูความด่างของเขาเนาะ ด่างแน่นอนจ้ะนี่ดูใบนี้เนาะนี่ลากออกทะลุกระถางมาแล้วยุบยับเลยศิราหุ้มทองกระถางที่16จ้ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่17นะจ๊ะยังอยู่กับ ศิราหุ้มทองอยู่นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเขาแผลงได้สวยมากเลยเนาะต้นนี้ดูสีสันของเขานะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่17นะจ๊ะ กระถางที่18จ้ะ เรนูนครนะจ๊ะมีกระถางเดียวเนาะมีกระถางเดียวจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ด่างแน่นอนจะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างเนาะในราคา100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ100 บาทจ้ะเรนูนครนะจ๊ะ กระถางที่19จ้ะเพชรสีปทุมนะจ๊ะเพชรสีปทุมสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะก้านงิดดำปืดแล้วนี่หลอดใหม่เพิ่งกางออกมาเนาะนี่เพิ่งกางออกมาสีแจ่มๆอย่างนี้เลยจ้ะ ในราคา100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไม้เก่านะจ๊ะไม้เก่าต้องเก็บกันเลยเนาะต้องเก็บจ้ะ100 บาทจะไม่แพงเลยเนาะกระถางที่19นะจ๊ะ กระถางที่20จ้ะโอ้โหกระถางนี้ใครซื้อไปคุ้มนะจ๊ะคุ้มจ้ะ ให้ลูกแล้ว2ต้นอยู่ข้างๆเนาะเพชรสีปทุมนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะโอ้โห ให้ลูกไวมากเลยเนาะ ให้ลูกไวจริงๆจ้ะจะดูหลอดใหม่กำลังจะกลางเนาะนี่กำลังจะกลางเลยจ้ะลูก2ต้นอยู่ข้างๆนะจ๊ะกระถางที่20จ้ะ กระถางที่21พรหมพิมานนะจ๊ะพรหมพิมานจ้ะให้ดูสวยๆอย่างนี้ไปป้ายอย่างนี้เลยจ้ะ100 บาทเท่านั้นเนาะ100 บาทเท่านั้นจ้ะต้นใหญ่ๆในกระถาง5 นิ้วนะจ๊ะ กระถางที่21จ้ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่22นะจ๊ะอยู่กับพรหมพิมานอยู่นะจ๊ะพรหมพิมานจ้ะ ใหญ่ๆสวยๆไปป้ายอย่างนี้เลยเนาะป้ายทุกใบจ้ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ป้ายเนาะ100 บาทเท่านั้นจ้ะกระถางที่22จ้ะ กระถางที่23จ้ะลายสือไทยใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ100 บาทเท่านั้นเนาะ100 บาทจ้ะ EP ที่แล้วเอาออกมาต้นเล็กๆไม่พอขายจ้ะกระถางนี้ใหญ่มากเลยเนาะอยู่กระถาง5 นิ้วนะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่24จ้ะโอ้โหดูความสวยของเขาเนาะ ความสวยของเขาจ้ะพรเจ้าสัวนะจ๊ะดูสีสันของเขาเนาะ สวยๆอย่างนี้เปิดหน้าออกมาด่างเหลืองมาเลยจ้ะ สวยๆเลยจ้ะกระถางที่24ในราคา150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ150 บาทจ้ะกระถางที่25นะจ๊ะ พรพระร่วงจ้ะพรพระร่วงเนาะไม้เก่าหน้าดำๆเข้มๆอย่างเงี้ยเลยเนาะดำๆเข้มๆเลยจ้ะ พรพระร่วงนะจ๊ะกระถางละ150 บาทจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ 26 นะจ๊ะ อยู่กับพรพระร่วงอยู่นะจ๊ะ โอ้โหดำดำจริงๆเนาะ ไม้มีชื่อนี่ถ้าเขาดำดำสนิทจริงๆจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ พรพระร่วงนะจ๊ะ กระถางที่ 26จ้ะ 150 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่ 27อยู่กับพรพระร่วงอยู่นะจ๊ะ ไม้เก่าต้องเก็บแล้วเนาะต้องเก็บจ้ะเดี๋ยวจะหายสาบสูญเนาะเขาจะมีเม็ดด้วยเนาะพรพระร่วงนี่เขาจะมีเม็ดยิบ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 อยู่ในใบเลยเนาะเห็นไหมจ๊ะเขาไม่ใช่ดำพื้นเนาะไม่ใช่ดำพื้นจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ สวยๆอย่างนี้เลย กระถางที่ 28จ้ะ เข้มๆหน้าโหดๆจ้ะวันเสาร์เนาะอันนี้จะเป็นวันเสาร์แผลงเนาะแม่คนมือบอนว่าเนาะถ้าเป็นวันเสาร์ที่ เห็นกันเขาจะเป็นลายเนาะอันนี้เขาไม่ลายเขาเป็นดำปึ๊ดอย่างนี้เลยจ้ะ วันเสาร์จะเขาแผลงออกมาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่29จ้ะ เทเวศนฤมิตนะจ๊ะเทเวศนฤมิต ป้ายมาแล้วเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ป้ายเลยจ้านี่แม่คนมือบอนให้ดูอย่างนี้เลยเนาะถ้าใหญ่แล้วเขาจะสวยมากเลยเนาะ เทเวศนฤมิตจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่29จ้ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่30จ้ะเทเวศนฤมิตอีกกระถางหนึ่งเนาะดูความป้ายของเขาเนาะจะแบบนี้เลยจ้ะแล้วหลอดใหม่นี่แดงเลยจ้ะแดงมาอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเทเวศนฤมิตนะจ๊ะ150 บาทจ้ะ ศิลาเพชรนะจ๊ะศิลาเพชรสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สีแจ่มๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้โหสมชื่อกับศิลาเพชรจริงๆจ้ะ กระถางที่31นะจ๊ะนี่ความสวยความแจ่มของเขานะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเนาะศิลาเพชรจ้ะถางที่32จ้ะศิลาเพชรอีกหนึ่งกระถางเนาะ ไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยความสวยความแจ่มเนาะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะจ๊ะ ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ศิลาเพชรจ้ะ150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่33จ้ะสวยๆแจ่มๆอย่างนี้เลยจ้ะม่วงมหากาฬนะจ๊ะมีอยู่กระถางเดียวเนาะอยู่ในกระถาง5นิ้วจ้ะ กระถาง5นิ้วดูสีม่วงของเขาเนาะถ้าใครชื่นชอบบอนสีม่วงห้ามพลาดต้นนี้เลยเนาะ ม่วงมหากาฬจ้ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่34นะจ๊ะ ศิราหุ้มทองอีกหนึ่งกระถางเนาะศิราหุ้มทองใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วดูหลอดใหม่กำลังจะกลางเนาะสวยๆเลยจ้ะนี่สวยๆเลยจ้ะอยู่ในกระถาง5นิ้วเนาะ150 บาทจ้ะ150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะศิราหุ้มทองจ้ะ กระถางที่35จ้ะ เทเวศนฤมิตอีกหนึ่งกระถางเนาะ สวยๆแดงๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางนี้ในราคา150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ150 บาทจ้ะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะจ๊ะ กระถางที่36จ้ะ เจ้าปอแก้วเนาะสวยๆหน้าแจ่มๆอย่างนี้เลยจ้ะหน้าแจ่มๆอย่างนี้เลยเนาะ เจ้าปอแก้วนะจ๊ะโอ้โหสีสันมาสวยมากเลยเนาะสวยจริงๆจ้ะแดงเข้มมาเลยจ้ะแดงเข้ม ด่างประคาบอย่างนี้เลยเนาะในกระถาง5นิ้วครึ่งนะจ๊ะกระถาง5นิ้วครึ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้โหสวยจังใบใหม่ที่เพิ่งกลางนี่เนาะใบใหม่นี้โอ้โหสวยมากเลยจ้ะแดงเข้มเลยจ้ะ กระถางที่36นะจ๊ะ กระถางที่37ยังอยู่กับเจ้าปอแก้วอยู่เนาะนี่ดูใบนี้เนาะ ก่อนหน้าเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสีสันมาเลยจ้ะ แล้วหลอดใหม่กำลังกลางอันนี้เลยจ้ะให้ดูอย่างนี้เลยเนาะนี่สวยๆแจ่มๆอย่างนี้เลยจ้ะเจ้าปอแก้วนะจ๊ะในกระถาง5นิ้วครึ่งจ้ะ กระถางที่37จ้ะ กระถางที่38โอ้โห ตายแล้วสีสันเป็นไงจ๊ะดูบะหลอดเพิ่งกลางยังไม่สุดเนาะ แจ่มจริงๆเนาะกระถางนี้เจ้าปอแก้วจ้ะกระถางที่38นะจ๊ะโอ้โห150 บาทคุ้มเกินคุ้มจ้ะ กระถางที่39นะจ๊ะ39จ้ะ เขามีชื่อว่า ท้าวมหาพลนะจ๊ะท้าวมหาพลแก่แล้วหูตาก็ไม่ค่อยดีเนาะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะโอ้โหไม้เก่านะจ๊ะไม้เก่าไปเลี้ยงตั้งฟอร์มกอสวยๆเลยเนาะ150 บาทเท่านั้นเนาะท้าวมหาพลจ้ะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งเนาะกระถางที่39นะจ๊ะ กระถางที่40จ้ะ นี่โอ้โหเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่กว่านะจ๊ะนี่ใหญ่กว่าสวยกว่าจ้ะ ท้าวมหาพลอีกหนึ่งกระถางเนาะกระถางที่40จ้ะโอ้โหตายแล้วสวยจริงๆจ้ะ กระถางที่40นะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่41จ้ะยังอยู่กับท้าวมหาพลอยู่นะจ๊ะ สวยๆปลายๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถาง5 นิ้วครึ่งเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยแดงๆแจ่มๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ150 บาทนะจ๊ะ กระถางที่42จ้ะโอ้โหสวยจริงๆเนาะสวยจริงๆ ท้าวมหาพลเนาะ ดูหลอดใหม่กำลังกลางนี่เนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆเลยเนาะ ใหญ่ๆสวยๆ โอ้โหสวยจัด กระถางที่42จ้ะ150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่43นะจ๊ะ อันนี้เขามีชื่อว่าโชคทวีวันนะจ๊ะโชคทวีวันจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะโชคทวีวันจ้ะใบยาวๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ ป้ายอย่างนี้เลยจ้ะ150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะโชคทวีวันจ้ะ กระถางที่44จ้ะ ยังอยู่กับโชคทวีวันอยู่เนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆเลยเนาะ ใหญ่ๆเลยจ้ะกระถาง5 นิ้วครึ่งเนาะเอาไปตั้งแม่ได้เลยเนาะ หลอดใหม่พุ่งมานี่เลยเนาะนี่พุ่งออกมานี่เลยจ้ะ กระถางที่44นะจ๊ะ กระถางที่45นะจ๊ะ กระถางที่45เขามีชื่อว่า โชคทวีวันนะจ๊ะโชคทวีวันจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ โอ้โห150 บาทคุ้มเกินคุ้มจ้ะ กระถางที่45นะจ๊ะ กระถางที่46จ้ะ นี่เขามีชื่อว่า มณีล้อมเพชรนะจ๊ะมณีล้อมเพชรจ้ะ สวยๆแจ่มๆอย่างนี้เลยเนาะดูความด่างของเขาเนาะดูความด่างจ้ะกระถางที่46นะจ๊ะ มณีล้อมเพชรนะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่47จ้ะ ศิราหุ้มทองเนาะไม่ต้องบอกก็รู้เนาะทองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางนี้สวยจริงๆเนาะ ศิราหุ้มทองในราคา150 บาทเท่านั้นเนาะ สวยๆเลยจ้ะศิราหุ้มทองเนาะ กระถางที่48จ้ะ ซับพูนผลนะจ๊ะซับพูนผลสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ แจ่มๆด่างๆอย่างนี้เลยโอ้โหให้ดูความแจ่มของเขาเนาะสวยจริงๆจ้ะ150 บาทเท่านั้นเนาะไม่รู้มีกี่สีเนาะใบนี้150 บาทคุ้มเกินคุ้มจ้ะกระถางสุดท้ายของ EP นี้นะจ๊ะ จ้ะทั้งหมดมี47ต้นนะจ๊ะสวยๆเลยเนาะในราคาตั้งแต่70 บาทถึง150 บาทเท่านั้นเนาะ ไม้มีชื่อสวยๆป้ายๆด่างๆทุกต้นเลยนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ บาสคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้ะถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มไลน์จากเบอร์นี้เลยเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะสั่งได้เหมือนเดิมจ้ะวันนี้ แม่คนมือบอน ไม่มีอะไรจะพูดเลยจะพูดไปพูดผิดพูดถูกเนาะ ฝากเหมือนเดิมเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า